นี้มันเป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นการดำเนินการนะครับตามนโยบายนะครับของท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับในการสร้าง พื้นที่ปลอดยา เสพติดนะครับโดยนะครับทางกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดนะครับไม่มีการตรวจหาสารเสพติดนะครับในบุคลากรนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งวันนี้นะครับทางอำเภอท่าฉางนะครับก็ได้จัดให้มีการตรวจนะครับหาสารเสพติดนะครับในปัสสาวะก็มีข้าราชการฝ่ายปกครอง นะครับและก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในพื้นที่และหลังจากนี้นะครับก็จะมีการลงไปตรวจหาสารเสพติดนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งการดำเนินการนะครับเราก็ดำเนินการนะครับโดยความสมัครใจ นะครับของผู้ที่รับการตรวจนะครับเพื่อที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัยนะครับให้ทุกคนไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ
ทั้งหมดกี่ตำบลกี่จำนวนกี่คนได้ครับ
วันนี้นะครับในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ หกหกตำบลร้อยสี่สิบหกหมู่บ้านก็ประมาณร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดคนนะครับแล้วก็มีข้าราชการอีกก็รวมประมาณสองร้อยยี่สิบคนครับ
เบื้องต้นเราเรามีตรวจแล้วไปเจอบ้างไหมครับแบบนี้
เบื้องในการตรวจครั้งนี้นะครับปรากฏว่าไม่พบนะครับผู้เกี่ยวข้องนะครับกับสารเสพติดนะครับก็ถือว่านะครับ การปฏิบัติหน้าที่และก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับของผู้นำนะครับในการที่จะนำไปสร้างกระแสนะครับไม่ให้เกิดกระบวนการต่อต้านยาเสพติดไม่เกี่ยวข้องกับ ยาเสพติดนะครับและก็ในส่วนของสถานศึกษานะครับทางอำเภอนะครับก็ได้ลงไปประชุมผู้ปกครองทุกโรงเรียนนะครับรณรงค์นะครับเรื่องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเฉพาะนะครับบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับ
อายุมากร้อยเขานะ นี่ของตำบลอะไรนี่ ตำบลอะไรนี่
ของใคร
ของการตรวจหาสารเสพติดนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับประชุมขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับนะครับเนื่องจากว่านโยบายตรวจหา ท่านนายอำเภอสุกิจจริงๆนะครับได้ นำมานะครับผู้ ไม่เป็นผู้ติดยาเสพติดนะครับนะครับในวันนี้นะครับฝ่ายความมั่นคงนะครับดำเนินการตรวจหาสารเสพติดนะครับก็อาจจะขยับไปนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะครบแล้วนะครับอีกสักนิดนึงนะครับเราก็จะได้ตามกำหนดการนะครับ ตามวาระประชุมนะครับครับ